สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาเปิดประเด็นกันด้วยเรื่องที่เรียกว่าพิศวงสุดๆเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เด็กผู้หญิงคนสนิทของหลิงฮันอยู่ๆก็หายตัวไปจากห้องเลยค่ะ ทิ้งไว้แค่ไข่ใบใหญ่ๆสีขาว มีลายสีทอง แล้วก็ ร้อนมากด้วย
ครับ เป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากจริง ๆ ครับ คือหลิงฮันเองซึ่งเคยอยู่จุดสูงสุดของยุทธภพในชาติก่อนเนี่ย ก็ยังไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ เขาก็งงทำอะไรไม่ได้เลย ได้แต่นั่งเฝ้าไข่ใบนั้น คือเด็กคนนั้นกินยาเทพเข้าไปแล้วกลายเป็นไข่เนี่ยนะ มันแบบว่าเหลือเชื่อมาก
อืม ตอนนี้ก็คงทำอะไรไม่ได้มากไปกว่ารอดูจริงๆแหละครับ เพราะเราไม่รู้เลยว่าข้างในคืออะไร หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้น การรอให้ฟักตัวน่าจะเป็นทางเดียว
ๆ ค่ะ ระหว่างรอเนี่ยชีวิตหลิงฮันก็ยังดำเนินต่อไปนะคะ เขาก็ยังไปฝึกกระบี่กับอาจารย์โม่ทุกวัน ซึ่งอาจารย์โม่เองก็ใกล้จะเลื่อนระดับพลังแล้วเหมือนกัน
เป็นการแสดงให้เห็นความก้าวหน้าของตัวละครนะครับ แล้วก็ความสัมพันธ์กับอาจารย์โม่ด้วย
ใช่ค่ะ แต่แล้วเรื่องระทึกขวัญก็ตามมาติดๆเลย ตอนที่หลิงฮันแวะไปทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่ง คือเขาแค่อยากไปหาอะไรทานเงียบๆคนเดียวนะคะ แต่ดันไปเจอคุณชายคงที่ท่าทางเหมือนพวกอันธพาลเจ้าถิ่น เขามาหาเรื่องไล่ที่เขาซะงั้น
ครับ การปะทะคารมก็เริ่มขึ้นตรงนั้นเลย แต่สิ่งที่น่าสนใจคือท่าทีของหลิงฮันนะ เขาดูไม่กลัวเลย
ไม่กลัวเลยค่ะ นิ่งมาก แต่เรื่องมันก็ซับซ้อนขึ้นไปอีก เมื่อมีหญิงงามลึกลับคนหนึ่งเดินเข้ามา
อ๋อ พร้อมกับผู้คุมกันชุดดำ3คนใช่ไหมครับ ท่าทางดูไม่ธรรมดาเลย
ใช่ค่ะ แล้วสถานการณ์ก็พลิกเลย คุณชายคงที่เมื่อกี้ทำเก่งเนี่ย โดนไล่ไปแทบไม่ทันเลยค่ะ พอผู้คุ้มกันคนหนึ่งหยิบตราพิทักษ์เมฆาดำขึ้นมาโชว์
ตราของกองกำลังองค์รักหลวงนั่นเองครับ บ่งบอกชัดเจนเลยว่า หญิงงามคนนี้ต้องมีเบื้องหลังเกี่ยวข้องกับราชสำนักแน่
ทีนี้จุดที่น่าสนใจมากๆก็คือ ระดับพลังของหญิงงามคนนี้นี่แหละค่ะ
ๆ ครับ เธออยู่ในขั้นมหาสมุทรวิญญาณ ซึ่งมันสูงกว่าพวกองค์รักษ์ที่อยู่แค่ขั้นน้ำพุหลั่งไหลแบบเห็นได้ชัดเลยนะ
นั่นสิคะ มันน่าแปลกมากที่คนระดับนี้จะมาอยู่ที่นี่ แล้วหลิงฮันยังสงสัยด้วยว่า เธออาจจะใช้ยาคงความยาวอะไรสักอย่าง เพราะดูแบบว่าหน้าเด็กกว่าพลังที่ควรจะมี
อืม น่าคิดครับ
แล้วยังไม่ทันได้คิดอะไรต่อเลยค่ะ เหตุการณ์ระทึกขวัญของจริงก็เริ่มขึ้น มีนักดนตรีแก่ๆ กับนักร้องสาวสวยเข้ามาแสดงดนตรีในร้าน
ตอนแรกก็บรรเลงเพลงปกติใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพลงก็เพราะดี แต่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะ ท่วงทำนองมันเปลี่ยนไปเลย กลายเป็นทำนองสังหาร แล้วนักร้องสาวคนนั้นก็พุ่งเข้าใส่หญิงงามทันที
โห เปิดเผยพลังออกมาเลย
ใช่ค่ะ เผยพลังขั้นน้ำพุหลั่งไหลระดับสูง แล้วก็ใช้ปราณกระบี่ด้วย สังหารองครักษ์3คนในพริบตาเดียวเลยค่ะ เร็วมาก
ครับ การต่อสู้หลังจากนั้นก็เผยอะไรมากขึ้นอีกนะ หญิงงามคนนั้นที่เรามารู้ที่หลังว่าเป็นพระสนมหยุน หรือชื่อเดิมสุวิเคอซินเนี่ย เธอป้องกันตัวได้สบายมาก ด้วยพลังขั้นมหาสมุทรวิญญาณ แล้วก็เปิดโปงว่านักฆ่าทั้งสองคนมาจากสำนักบุปราร่วงโรยที่นางเคยทรยศมา
อ๋อ สำนักเก่านางเองเหรอคะ
ใช่ครับ ดูเหมือนจะเป็นความแค้นเก่า
ด้านนักฆ่าของคนนั้นชายชรากับหญิงสาว เขาก็ใช้ท่าไม้ตายประสานกันนะคะ ชื่อประสานใจสองชีวา
เหมือนจะเป็นวิชาที่รวมพลังชีวิตสองคนเข้าด้วยกัน เพื่อเพิ่มพลังต่อสู้ชั่วคราวสินะครับ
น่าจะใช่ค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังสู้พระสนมหยุนไม่ได้อยู่ดี สุดท้ายก็เลยต้องหนีไป แต่ที่แปลกคือ พระสนมหยุนมองตามเฉยๆนะคะ ไม่ได้ไล่ล่า เหมือนแบบว่าจงใจปล่อยไปอะ
เหมือนจะปล่อยให้กลับไปรายงานอะไรบางอย่างหรือเปล่า น่าสงสัยครับ
นั่นสิคะ พอเรื่องที่ร้านอาหารจบ หลิงฮันกลับมาที่พัก ก็ยังไม่วายเจอเรื่องอีกค่ะ เขาสัมผัสได้ว่ามีคนบุกรุกเข้ามาในห้อง
แล้วก็เป็นคนเดิม
คนเดิมเลยค่ะ นักฆ่าหญิงสาวคนนั้นนั่นแหละ ถือกระบี่เข้ามา แต่สภาพเธอดูแย่มาก อ่อนแรงสุดๆ น่าจะเป็นผลจากท่าไม้ตายเมื่อกี้
ครับหลิงฮันก็เลยรับมือได้ไม่ยากเลย เพราะอีกฝ่ายอ่อนแรงมาก แล้วพอนักฆ่าชายชราโผล่มาช่วยเนี่ย หลิงฮันก็จัดการได้อย่างรวดเร็วเหมือนกัน แต่จุดพีคมันอยู่ตรงนี้แหละครับ
ใช่ค่ะ คือตอนที่หลิงฮันพลาดไปกระชากหน้ากากชายชราคนนั้นออกนะคะ กลายเป็นว่าข้างในเป็นผู้หญิง หน้าตาคล้ายๆนักฆ่าคนแรกเลย
อ้าว กลายเป็นผู้หญิงปลอมตัวมาเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ สรุปคือเป็นพี่น้องกัน คนพี่พอโดนเปิดหน้ากากก็โกรธจัดจนสลบไปเลย ส่วนคนน้องก็ตกใจกลัวพี่สาวโดนจับได้ จนสลบตามไปอีกคน ตลกดีเหมือนกันนะคะ
แบบว่าสถานการณ์มันพลิกไปมาจริง ๆ ครับ พอฟื้นขึ้นมาสองพี่น้อง หลิวเฟิงเอ๋อกับหลิวหรูเอ๋อก็เลยเล่าความจริงทั้งหมด พวกเธอเป็นศิษย์ที่รอดตายจากสำนักบุปผาร่งโรยในแคว้นอัคคี ที่ถูกสุยเคอร์ซิน หรือพระสนมหยุนคนปัจจุบันเนี่ยทรยศ
ทรยศยังไงคะ
คือนางร่วมมือกับราชวงศ์สังหารหมู่คนในสำนักตัวเอง เพื่อแย่งชิงยาคงความเยาว์ครับ แล้วก็หนีมาที่แคว้นวสันต์นี้จนได้เป็นพระสนม สองพี่น้องก็เลยตามมาล้างแค้น แต่ก็อย่างที่เห็นสุยเคอร์ซินแข็งแกร่งขึ้นมาก สู้ไม่ได้
โห เรื่องราวมันซับซ้อนมากเลยนะคะ แล้วหลิงฮันทำยังไงต่อคะ
ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่อาจจะสงสารหรือเห็นอะไรบางอย่าง หลิงฮันก็ตัดสินใจให้สองพี่น้องพักฟื้นที่ห้องของเขาไปก่อน
อื ซึ่งก็เท่ากับว่าหาเรื่องใส่ตัวเพิ่มอีกแล้วนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ เพิ่มความวุ่นวายเข้ามาในชีวิตอีก
งั้นสรุปสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ก็คือหลิงฮันต้องดูแลนักฆ่าสองพี่น้องที่บาดเจ็บ พักอยู่ในห้องตัวเอง ขณะที่ไข่ปริศนาของหูหนิวก็เริ่มมีปฏิกิริยาแปลกๆ คือมันเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วค่ะ เหมือนใกล้จะฟัก
ครับ แล้วยังมีเรื่องงานเลี้ยงที่หอหงบุปผาอีก ที่องค์ชายสามเชิญหลิงฮันไป
ดูเหมือนทุกอย่างกำลังจะประดังเข้ามาพร้อมกันเลยค่ะ
ครับคำถามสำคัญที่น่าคิดต่อก็คือ การที่หลิงฮันตัดสินใจช่วยสองพี่น้องเนี่ย มันจะดึงเขาเข้าไปพัวพันกับความขัดแย้งระดับแคว้นเลยหรือเปล่า เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องสิทธิ์หลังแค้นแล้ว มันโยงไปถึงราชวงศ์ยาคงความเยาว์ปริศนาของพระสนมหยุนอีก
นั่นสิคะ แล้วโชคชะตาของตัวละครเหล่านี้ที่ดูเหมือนจะผูกพันกันมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย จะคลี่คลายไปทางไหนกันแน่
น่าติดตามมากครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ